สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy fan game Five Nights at Hololive ครับผมนะ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ผมจะเล่นแฟนเกมนี้ผมนะเมื่อผมได้ทราบข่าวเพราะท่านก็รู้ว่าผมนี่เล่น Five Nights มาแทบทุกภาคแฟนเกมมาก็เยอะ แล้วผมก็ยังเป็นแฟน Hololive ด้วยครับผมนะ นี่เป็นแฟนเกมที่ทำให้ผมได้ทดสอบความรู้ที่ผมมีต่อ Hololive ครับผมนะ จะได้รู้ว่าผมติ่งขนาดไหน ผมรู้เยอะขนาดไหนนะ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนเกมนี้จะทำโดยคนไทยเห็นชื่อภาษาไทยอยู่ข้างล่างด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ที่จะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นไว้ให้ในข้อมูลคลิปด้านล่างผมนะสนับสนุนผลงานคนไทยโอเค งั้นเราก็มาลองเล่นกันเลยว่าเป็นยังไงผมนะ โอเคมา Five Nights at Hololive จะว่าไปนี่ชิราคามิฟูบุกิผมนะ หัวคนเธอนี่สั่นจริง คนเธอจะมาหาเพื่อนเพิ่มแหละ เพื่อนคนเธอก็เยอะแล้ว <laughs> คือถ้าเกิดว่าใครไม่ ได้ดู Hololive จะ get เปล่าวะ ต้องเตือนนิดนึงครับผมนะ การ cast นี้อาจจะมีมุกวงใน Hololive ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดท่านไม่ดู Hololive หรือไม่รู้จักก็อาจจะไม่ get นิดนึง ใครที่ดูก็คงจะ get นะ โอะ อะไรเนี่ย อ๋อ เลือกภาษา phone call เหรอ มีไทยก็ไทยดิ เป็นไรไปนะ แล้วก็ Night One เขียนว่าคงเปโกะครับผมนะ เปโกละมาไง <laughs> เอามา โอ้ โทวะโอคายุ เคียร่าคารี่
ฮัลโหล
อ่ะ เดี๋ยวขอฟังก่อน
สวัสดีนี่ฉันคือผู้จัดการร้านเอง นายคงเป็นยามกะดึกคนใหม่สินะ งานเนี้ยนายต้องอยู่โต้รุ่งถึง6 โมง หวังว่าคงเตรียมกาแฟมาพอนะ เอาละเอาละขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่โฮโลคาเฟ่ร้านคาเฟ่ VTuber ที่มีหุ่น animatronic ที่ทันสมัยที่สุด งานของนายก็คือการดูแลความเรียบร้อยของร้านจนกว่าจะหมดเวลาทำงาน ฉันได้เตรียมแล็ปท็อปไว้ให้นายใช้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว หวังว่ามันจะช่วยให้นายทำงานง่ายขึ้นนะ ในเวลากลางวันพวกหุ่น animatronic มีหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า ส่วนในเวลากลางคืน <sighs> พวก animatronic จะขยับเองแล้วก็เดินไปมารอบๆร้านอย่างไม่มีเหตุผล และมันก็เป็นหน้าที่ของนายที่จะต้องคอยเฝ้าพวกเธอไม่ให้เข้ามาที่ห้องออฟฟิศ ฉันรู้ ฉันรู้ เรื่องแบบนี้มันฟังดูไม่ make sense แต่เอาน่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ร้านพิซซ่าผีสิงในปี 1987 แล้ว เราคงปฏิเสธวัฒนธรรมคลาสสิกนี้ไม่ได้หรอก สิ่งที่นายควรจำคือนายห้ามไม่หุ่นพวกนั้นสัมผัสตัวนายเด็ดขาด มันเป็นกฎของร้านน่ะ ทุกการกระทำของนายจะถูกบันทึก ถ้าฉันจับได้ว่านายสัมผัสตัวหุ่น นายจะโดนไล่ออกเนื่องในข้อหาทำผิดกฎของร้าน
ทำอนาจาร
ต่อจากนี้ฉันจะบอกเทคนิคการป้องกันตัวจากพวกหุ่นนะ อย่างแรกเลย ถ้านายเปิดคอมพิวเตอร์ นายจะเห็นปุ่มสีฟ้าบนหน้าจอ นั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกระแสไฟฟ้า ถ้านายกดปุ่มนี้ ระบบจะช็อตกระแสไฟฟ้าใส่หุ่นทุกตัวในห้องที่นายกำลังเปิดกล้องดูอยู่ หลังถูกช็อต พวกหุ่นก็จะกลับไปยืนที่ตำแหน่งเดิม อย่างที่สองถ้านายเห็น animatronic มายืนที่นอกห้อง นายสามารถปิดประตูได้นะ การปิดประตูค้างไว้จะกินค่าพลังงาน แต่เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนายชาร์จพลังงานเพิ่มได้ การกดที่ปุ่มสีเขียวบนหน้าจอคอมจะเป็นการชาร์จพลังงาน ระหว่างชาร์จพลังงานประตูของนายจะถูกบังคับให้เปิดเองโดยอัตโนมัติ นายจะทำอะไรรอก็ได้ ยกเว้นกดปุ่มเปิดหรือปิดประตู ถ้านายเผลอไปกดปุ่มประตูตอนกำลังชาร์จแบตแล้วก็ การชาร์จพลังงานจะถูกหยุดกลางคัน เอาง่ายๆก็อย่าไปยุ่งกับประตูตอนกำลังชาร์จพลังงานก็แล้วกัน เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับคืนนี้ อย่าลืมข้อตกลงล่ะ นายจะถูกไล่ออกถ้าสัมผัสตัวพวกหุ่น หรือไม่ก็โดนหุ่นสัมผัสตัว ฉันต้องไปแล้วล่ะราตรีสวัสดิ์นะ
ห้ามสัมผัสตัวไอดอลผมนะเข้าใจไหม <laughs> โอเคผมนะนี่กุระซุยเซเนโกอีนะโคโค่ โบตัน นี่ใครอันนี้ผมไม่รู้จักน่าจะเป็นเจ้าของเกมมั้งโอ้ หรือไม่ก็ fan art Hololive ชุดนักเรียนไทยไทยเดา ถ้าเกิดว่าเป็น Hololive อยู่นี่ก็จะเป็นโซละมั้ง <laughs> แต่จะไม่ใช่ก็ได้นะคิริมาทำไมเนี่ยอายาเมะนะ ตอนนี้เราเห็นหุ่น3ตัวผมนะคืออายาเมะเปโกระแล้วก็เพื่อนชีลาคามิฟูบุกิผมนะ เท่าที่ฟังดูเมื่อกี้อธิบายค่อนข้างเข้าใจง่ายผมนะเพราะอะไรเพราะเป็นภาษาไทย <laughs> โอเคไหนเขาดูแต่แคมนี่อะไร มีเสียงเพลงด้วย Pirate Cove ใครอยู่เห็นขา เห็นแค่ขาพอจะเดาได้ไหมว่าใคร เดายากปะ <laughs> มีหางปะ ถ้าให้เดาโคโค่ปะถ้าให้ผมเดานะนี่น่าจะเป็นโคโค่ ถ้าให้เดาถ้าใช่ขึ้นมานี่ ตูนี่มัน genius และก็เทพมากเปโกระทำอะไรคุณเธอนี่คาริโอเป้ผมนะหนึ่งในคนที่ผมค่อนข้างติดช่วงนี้คุณเธอเพิ่งจะเปิดTabletop Roleplay ของ Hololive EN ผมนั่งดูไลฟ์แนะนำตัวละครไปนี่อย่างมัน อาโมโตอาโมอะไรเปโกระมาเหรอ ยังช็อกไม่ได้ช็อตได้แล้วโอเค คือถ้าเกิดโอ้ ฮาจามาจามาไม่อันนี้ฮาโตะไม่ใช่ฮาจามะ photo shoot ถ่าย โอ้โหอโพท่าพอฮาจามะโพท่าอ่ะ สวยจ้ะสวย สวยแล้วสวยแล้วเราเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรหมดถ่ายภาพฮาจามะเพลิน <laughs> ไอฮาโตะเอ๊ะหรือฮาจามะปะ <laughs> ก็เดี๋ยวนี่อะไร heater off on นี่ อ๋อน่าจะเปิดฮีเตอร์ไล่คนที่จะมาเนี่ยตรงนั้นให้เดาถ่าย ทำไมต้องถ่ายคุณเธอด้วยไม่ถ่ายไปเลยป่ะถ้าถ่ายไปเลยไหมเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะรอเวลาอยู่ผมนะเวลามาพร้อมกันนี่ต้องเลือกว่าจะใช้ใส่ใครชีดเอาแล้ว ไว้แล้วก็ชาร์จพลังงานแล้วกัน ตอนนี้สองคนนี้กำลังมาผมนะสองสาวนี้กำลังจะมา เพื่อนฟูบุกินี่น่าจะรับยาวในคืนนี้ มีสองคนเดี๋ยวผมรอมัน delay cooldown มาจะไล่คนหนึ่งแล้วก็น่าจะต้องไปปิดประตูคนหนึ่ง นะโอ้นั่นมันโอกาโคโร โอกาโคโรนอนอยู่สองคนนะผมนะมีป้ายมีทั้งตัว เดี๋ยวอย่ามัวแต่เอ๊ะ ทำไมช็อตไม่ได้อะทำไมรอบนี้ delay ช็อตมานานเหลือเกิน ยังกดไม่ได้เลยเพราะอะไร โอ้มาแล้วโอเค ต้องปิดกล้องมั้งมันถึงจะมาไล่ไปโกล่าไปก่อนแต่อายาเมะยังอยู่ อายาเมะปิดประตูอะไรล่ะอายาเมะ come on man คือแรกไม่น่าจะยากอะไรผมนะแล้วมาอ่ะ คุณเธอหัวโขก <laughs> ประตูเหรอพยายามจะดันเข้ามาน่าสงสารอายาเมะผมนะ โดจิโดจิจริงๆโดจิโดจิ <laughs> อ่ะถ่ายฮาจามะต่อ come on man ผมดูนี่จะเห็นหน้าฮาจามะชัดๆอ่ะ สวยสวย ทำไมต้องมาถ่ายรูปให้ฮาจามะด้วยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮาจามะเป็นไอดอล โอกาโคโรผมนะพวกเธอไปนั่งด้วยกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีป้ายโปสการ์ดเธอด้วยมี duck hunt ด้วย อะไรจะล่าโซบารุอ่ะ <laughs> อายาเมะมาแล้วช็อตอายาเมะซา จ้าไปนี่มี คุณเธอโซบารุมายืนอยู่ตรงนี้ผมนะนี่อีนะแล้วก็เคียร่า อย่างผมบอกไปครับผมนะใครที่ไม่รู้จัก Hololive เป็นแค่แฟน Five Nights Freddy ก็จะงงนิดนึงว่าผมพูดเรื่องอะไรอยู่ฟะ <laughs> เอาเป็นว่าก็ทนทนไปหน่อยแล้วกัน <laughs> โดยรวมแล้วระบบการเล่นไม่น่าจะยากอะไรน่าจะเล่นได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายดี เปกุระยังมาประตูไม่ได้เลย เสียงอะไร ตกใจนะว่าใครมาคือคืนแรกยัง simple แต่ผมว่าคืนต่อไปเนี่ยมันจะต้องเริ่มเฮ้ยไล่เปกุระบ้าง อายาเมะเปโกล่านี่มาบ่อยแล้วก็ถ่ายฮาจามะต่อแชะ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 ชอบที่แบบว่าว่างๆก็มานั่งถ่ายภาพฮาจามะ ฮาจามะจะมาในแบบชุดว่ายน้ำด้วยนะ คุณเธอก็ชอบหลูดตัวเองอยู่แล้ว <laughs> ไม่หนาวเลยเธอ ถ่ายซะแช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 ะ <laughs> นะตี 4แล้ว ดูก็เล่นเพลินเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องรอเวลาอย่างเดียวใช่ไหม สีน้ำเงินเนี่ย ไอที่ช็อตเนี่ยน่าจะต้องรอเวลาอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับว่าต้องปิดกล้องอะไรไหม ใช่ไหมน่าจะ มันแค่กันไม่เรา ช็อกรัวๆเฉยๆคารี่นี่โหมุมนี้นี่อย่างเบิ่ม โอเคช็อตซาเรียบร้อยกลับไปยืนกันทั้ง3คน อะ เปโกล่าหายอ่ะ <laughs> เปโกละ เดี๋ยวก่อนปิด part จะขอโดนหลอกหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างผมเนี่ย ห้ามให้สาวมาโดนตัวเราแล้วเราห้ามไปโดนตัวสาวโห เราสาวมาทำงานที่ร้านนี้เพื่อที่จะแอบ แต่ต้องหุ่นสาวๆไอดอล Hololive ใช่ไหม ห้ามแบบนี้ตูจะมาทำทำไมเนี่ย <laughs> รู้ไหมที่ตูมาทำงานที่เนี่ยนะ เขาอยากจะมาแอบล้วงหุ่นสาวตอนกลางคืน ถุย <laughs> ก็ไปรูปคาราโอเป้นี่เรืองแสงในที่มืดด้วย ยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่ <laughs> คาราโอปี้โมริ on this goddamn mic I don't want your fucking money I just want your life โมริคาราโอปี้นี่ผมบอกไปผมนะเป็นหนึ่งในคนที่ผมชอบมากๆช่วงนี้โอ๊ะ มาแล้วปิดซะ คำเตือนห้ามซิม ซิมไม่ได้แต่ชิมได้ ดูเสียงหัวเราะไปก็ละ <laughs> ห้ามซิมแต่ชิมได้เข้าใจไหมกุละ ชอบเพลงแรปหลายๆเพลงของโมริคาเรโอปี้มากผมเนี่ย เนี่ยทำไมรูปคุณเธอเหลืองแสง <laughs> ยังเด่นในที่มืด อายาเมะมาบ่อยนะเราเนี่ย ชั่วไปไม่มี Hololive EN มาหลอกเราเนาะ มีแต่ Hololive Japan ที่จะมาหลอกเราถ่ายรูปแชะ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 ฮะจะมาจะมา <laughs> ถ่ายคุณเธอไป อายาเมะนี่เท่นะ ใครที่ดู Hololive Alternative นี่คนได้เห็นความเท่ของอายาเมะผมเนี่ย คนเธอนี่อย่างหล่อ มี stand ด้วยทำเล่นไป หลายคนก็บอกให้ผมทำ reaction Hololive Alternative เหมือนกันนะ แต่ว่า ทำไม่ทันน่ะ คือมันมาปุ๊บผมเปิดดูเลยไงประเด็น
Wake up! Oi! Oi! Wake up! Yeah, you, I'm talking to you. That's right. Up and at 'em. Come on. Come on. Come on. Be
เมื่อกี้นี้มีเสียงโคโรเนะกุระแล้วก็อาเมเรียวัตสันครับผมเนี่ย โคโรเนะก็เป๊ะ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  กุระก็บอกตื่นที่ให้ อาเมเรียก็บอกตื่นสิว่าอะไรแบบนี้โหค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะดูเมื่อกี้ แต่ก็โอเคเราผ่านคืนแรกใช่ไหมนั่นงั้นต่อไปก็คืนที่2ต่อเลยแล้วกัน โอ้โหคืนที่2 I'm Scato Man ปีปาปาปาดาโปมีมของฟูบุกิครับผมนะสมัยที่คุณเธอเป็นสาวช่างมีม แต่รู้สึกว่าสแกตแมนของฟูบุกินี่น่าจะ โดนดับไปแล้วเหมือนเขาลบไปอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าก็มีคนอื่นลงให้ดูอยู่มั้ง วางโทรศัพท์มา
ไง สวัสดีคุณยามกะดึก ยินดีด้วยนะ นายผ่านคืนแรกมาแล้ว และหวังว่านายจะยังคงจำในสิ่งที่ฉันบอกเมื่อคืนได้นะ
จ้า จำไม่ได้แล้ว
สำหรับในคืนนี้ฉันมีอะไรอยากจะพูดกับนายไว้หน่อย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟุบุกิ
<laughs> จ้า
ฉันหมายถึงแมว ไม่สิ ฉันหมายถึงจิ้งจอกขาวที่แคมหนึ่ง
เออจิ้งจอกอะไรเนี่ย
เธอเป็น animatronic ที่อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนในร้าน รวมถึงนายด้วย โดยปกติฟุบุกิจะชอบเข้าไปอยู่ในที่เย็นๆ อย่างในช่องระบายอากาศซึ่งนั่นก็คือทางที่ใกล้ที่สุดที่พวกหุ่นจากเวทีจะใช้เดินทางไปหานาย
<laughs> เข้าใจแล้ว
โชคดีที่ฟุบุกิไม่ชอบอากาศร้อน นายจึงสามารถใช้ฮีเตอร์เพื่อทำให้เธอกลับไปยืนที่เดิมได้ จะว่าไปไม่รู้ว่านายได้สังเกตหรือเปล่าว่าเรามี animatronic อยู่ที่ห้องครัว เธอชื่อฮาโตะเอ้ยไม่สิ เธอชื่อฮาจามะ เธอเป็น animatronic มีหน้าที่เป็นคนทำอาหารให้กับลูกค้า รสชาติอาหารของเธอก็ค่อนข้างที่จะ
อร่อยมาก
เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันในตอนนี้นะ
<laughs>
ถึงร้านจะปิดแล้ว แต่ฮาจามะก็ชอบที่จะทำอาหารในเวลากลางคืน ข่าวร้ายก็คือเตาไฟฟ้าที่ห้องครัวใช้พลังงานมาจากแบตเตอรี่ที่ห้องของนาย เพราะฉะนั้นฉันว่านายไม่ควรปล่อยให้เธอทำอาหารนานนะ เอาล่ะ ฉันต้องไปแล้ว โชคดีนะ
แล้วทำไงอ่ะ <laughs> แล้วไม่อยากให้เธอทำอาหารเราต้องทำไงอ่ะต้องถ่ายเธอเรื่อยๆไง อ๋อถ้าเราถ่ายเธอเธอจะไม่ดูดพลังงานแต่ตอนที่เราถ่ายเธอพลังงานจะไม่ลดหรือเปล่า ไม่เกี่ยวแฮะ ก็คือหยุดไม่ได้ใช่ไหมหากจะมาอยากทำอาหารใครก็หยุดไม่ได้โอเคเข้าใจ <laughs> ปล่อยคุณเธอทำไปทั้งนั้น ฮะจะมาจริงๆ นักทำอาหารอันดับหนึ่งของ Hololive ครับผมนะ ทำอาหารที คนกินจะรู้สึกอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนกับการกินอาหารอื่น จะดีหรือแย่ค่อยว่ากันอีกที นะ สรุปแล้วคืนนี้จะมีที่มาเพิ่มคือเพื่อนเราฟุบุกิ จะมาที่ช่องแอร์เวลาเธอมาต้องอะไรอ๋อนี่ไงทำอาหารแล้วอย่าทำ อ๋อนี่ไง คือคืนแรกคุณเธอไม่ได้ทำอาหารแค่โพสเฉยๆแต่ว่าคืนที่สองจะเริ่มทำเราต้องมาคอยถ่ายรูปคุณเธอ เพราะเวลาเราถ่ายคุณเธอจะโพสท่า บอกอย่าทำมานี่มาถ่ายรูปก่อนทำทำไมอาหาร เข้าใจว่าทำอาหารอร่อย แต่มาถ่ายรูปก่อนเคไหมฮะจะมา <laughs> ไว้ผมชอบในความคิดสร้างสรรค์ในแต่ละตัวฮะจะมาทำอาหารนี่เป็นอะไรที่ perfect มาก ใครที่รู้จัก Hololive จะรู้ว่าผมนะโอ้ ตกใจลืมดูเพื่อนเลยลืมไปว่าเพื่อนก็เพิ่มมาหมดแต่ดูอายาเมะ นี่ก็ทำบ่อยเหลือเกินคุณเธอ come on man เมื่อกี้คุณเธอร้องเพลงอ่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปคุณเธอทำผมจะลองนั่งฟังคุณเธอหน่อยคุณเธอทำร้องอะไร ฮาจามะผู้ขยันทำอาหาร ถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าฮาจามะทำอาหารประมาณไหนก็เคยมีครั้งหนึ่งเอาแมงมุมทารันทูล่ามาทำเป็นอาหารนะผมนะก็อร่อยดีมีไส้ช็อกโกแลตมาก ของจริงด้วยนะไม่ใช่ของปลอม <laughs> คือซากทารันทูล่าแมงมุมของจริงมาทำเป็นอาหารโอ้ยดู คนก็ทำไม่ว่าคนที่ดูไปได้ยังไง <laughs> ผมนี่ปิดช่องหนีเลยตอนเห็นคุณเธอทำเมีย ว่าไป คุณเธอร้องเพลงสุดหลอนนะผมเนี่ยโอ้ไปกรักก็มาเหรอ เพื่อนมา นี่นี่ร้อนไหมล่ะเพื่อน เพื่อนยังไม่ร้อนเว้ย ไล่เปโกละอายาเมะยังอยู่เพื่อนไม่ร้อนอีกเหรอ เพื่อนไม่ร้อนไว้ heater on เลยนะ เพื่อนนี่เพื่อนไม่ชอบความร้อนใช่ไหมโห โอเคเพื่อนไปแล้วเพื่อนบอกร้อนเกินโอเคใช้เวลาแป๊บหนึ่งทำอีกแล้วถ่ายสักทีมันไส้แต่ผมชอบที่มันชาร์จพลังงานได้เนี่ยไม่ต้องกลัวพลังงานหมดก็เลยเปิดกล้องได้ตลอด24ชั่วโมง ส่วนใหญ่แล้วพลังงานมันจะไม่มีให้รีเพิ่มเพราะว่า มันจะทำให้เราไม่สามารถเปิดกล้องได้บ่อยอันนี้คือเราเปิดกล้องได้อย่างถาวรเลยเฮ้ย เพื่อนมาอ่ะ <laughs> เพื่อนชอบมาโอ้อายามิหายยามี หัวโขยแล้วอายามิโดจิจริงๆ เปโกระมายังเปโกระอยู่ไหนเปโกระอยู่ข้างนอกขอเจอช็อคเรียบร้อย heater on อยู่ perfect recharge power heater ไปด้วย recharge power ได้ด้วยแล้วโอเค ไปกันหมดแล้วสวยเรียบร้อยผมนะ perfect ผมสังเกตเห็นห้องนี้มันก็มี fan art นะ ตรงนู้นน่าจะเป็นโนเอลกับแฟร์หรือไม่ก็โนเอลกับลามี่ผมมองไม่ค่อยจะเห็นเลยอันนี้คือโทวะอันนั้นอาเมเลียวัตสันบัตไทยเดา นี่นู่นอาเมเลียแน่ๆมองไม่ค่อยเห็นนี่ก็ทำมาหาได้ฮาจะมา come on man โอ้เพื่อนมาอะ เพื่อนชอบมาบ่อย จะทำให้จะทำถ่ายให้เยอะ คุณเธอได้เลิกทำโอ้โหรอบนี้มาพร้อมกันหมดเลยเว้ย <laughs> โอเคเด่นไปสักคนหนึ่งก่อน เปโกล่าบอกช็อตตูบ่อยจังให้ตูไปบ้าง <laughs> อายาเมะได้ไปอยู่คนเดียว โทษ เดี๋ยวรอบต่อไปช็อตอายาเมะบ้างแล้ว ฮาจามะอะไรแล้วร้องถ่ายสิรอบ โอเคเพื่อนไปแล้วปิดฮีเตอร์ เหมือนเปิดฮีเตอร์แล้วไฟไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่เนี่ย จริงๆถ้าเกิดว่าเราเปิดฮีเตอร์ค้างไว้ก็ได้ปะ <laughs> มันดูดไฟอยู่ไหมผมรู้สึกไม่ค่อยดูดไฟเท่าไหร่ แต่เราไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้มั้ง ตอนนี้ไม่ยากขนาดนั้นช็อตซะ แน่โอเคไปโกล่ามาปล่อยไหม มายา heater on ห้ามประมาผมนะฮาจามะฮาจา ถ้าเกิดว่าพลังงานเราหมดฮาจามะจะมาหลอกเราหรือไง ทำไม <laughs> พูดทำไมไปก็ละ คือพลังงานเราเติมได้แต่ถ้าหมดมันจะเป็นไรไหมอาจจะไม่เป็นไรก็ได้มั้ง มันก็ฮาจามะอยู่ได้ โอ้ไปก็ละหายนั่นปึ๊บเรียบร้อยเพื่อนไปแล้วปิดฮีเตอร์ ตอนนี้ก็ยังคงโอเคครับผมนะ เพราะว่าเราจะไปลำบากตอนที่โคโรเนะกับโอคายุมาแน่เลย เพราะว่าผมเดาได้เลยว่าเดี๋ยวคุณเธอต้องโผล่มาในคืนที่3ทายเดา คุณเธอนอนรออยู่นานแล้วเนี่ยถ้าสองตัวนี้มามันจะยากขึ้นขนาดไหนนะตอนนี้ผมยังค่อนข้างโอเค ทำอะไรให้ เพื่อน ช็อตเรียบร้อยอายาเมะไม่ได้มา อายาเมะผู้โดนช็อตตลอดกาลก็ทำไมเนี่ยถ่ายซะอีกที Come on man ฮาจามะ heater on จริงๆนะทำไมโมริคาเรโอพี่คุณเธอ ภาพเธอเรืองแสงเด่นซะขนาดนี้ คนอื่นเขาเรืองไปกับความมืดไงแต่ภาพคุณเธอนี่เรืองแสงในที่มืดอย่างงามผมไม่ได้บ่นอะไรเพราะผมก็ชอบโมริคาเรโอเป้ ภาพนี้อะไรมองไม่ค่อยจะเห็น มืดเกิน ทำอย่าง <laughs> ถ่ายเหมือนยิงถ่ายภาพแล้วเสียงเหมือนยิงเพี้ยว ไปโกละมา เพื่อนยังไม่มาเพื่อนยืนยิ้มอยู่ photo shoot ถ่ายเข้าไป ช็อตไปโกละ ไปโกละบอกอีกแล้วอ่ะช็อตบ่อยนะเราใช่ วอเตอร์นั่นอะไร นั่นใคร น่าจะเป็นโคโรนิใช่น่าเป็นโคโรนิ ชอบที่ arcade game เป็นเกม Duck Hunt เกมยิงเป็ด <laughs> ซูบารุเธอโดนยิงเปรี้ยวๆซูบารุช่วงนี้ดังนะมีมเป็ด ที่ฮาคือ ซูบารุร่างเป็ดดังกว่าซูบารุร่างธรรมดา มีคนเอามีมซูบารุร่างเป็ดไปเล่นโดยที่ไม่รู้ ว่าเอามาจากไหน พอเห็นซูบารุคนก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่ไง เป็ดซูบารุร่างคน หารู้ไหมว่าซูบารุร่างคนนะเป็นต้นแบบของร่างเป็ด ตอนนี้ใครที่ไม่รู้นี่นึกว่าซูบารุร่างคนนี่ ทำเลียนแบบร่างเป็ด <laughs> อย่างฮา เกมนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีผมได้คุยเรื่อง Hololive ผมเนี่ย เพราะปกตินี่นั่งซิมอยู่คนเดียวนั่งซิมดูโดยไม่ได้พูดไม่ได้อะไรกับใคร เล่นเกมแนวนี้ทีนี้ผมได้จ้อเรื่อง Hololive ใครมีคำถามอะไรถามผมได้นะผมค่อนข้างจะคิดว่าผมนี่กูรูค่อนข้างเพราะว่าผมดู Hololive แทบทุกวันบอกตามตรง ตั้งแต่เริ่มดูมาทุกวันนี้ยังไม่เลิกดูเลย พูดตามตรงว่าดูดเวลาชีวิตผมไปเยอะมาก Hololive เนี่ย <laughs> ก็ดูเยอะมาก <laughs> ทั้งอังกฤษทั้งญี่ปุ่นแหละแต่ช่วงนี้อังกฤษค่อนข้างจะดูเยอะกว่าเพราะว่าผมไม่ต้องมานั่งรอคลิปแปล ญี่ปุ่นนี่ยังต้องรอคลิปแปลอยู่ยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่อังกฤษนี่ดูได้เลย Hololive English ครับผมเนี่ย โอ้ เปโกละมา อย่าเผลอดิตี 5แต่ยอมรับว่าแต่ละคืนที่ค่อนข้างจะใช้เวลาอย่างนานเลยนะกว่าจะผ่านไปคืนหนึ่ง holy shit มันอาจจะนานไปหรือเปล่า ถ้าอยากให้ตีนิดนึงก็คงจะเป็นช่วงเวลาแต่ละคืนที่นานไปไหมเนี่ย <laughs> นานนาน ไม่เป็นไรเราก็ใช้เวลาว่างๆถ่าย ไม่เคาะอะไรเราถ่ายอยู่ไม่ต้องมาเคาะ <laughs> ไม่ต้องมาทำดูถ่ายอยู่ ใช้เวลาถ่ายรูปฮาจะมาไปอะไรอย่างนี้ เสียงอะไรแต่เรื่องนี่คือเสียงอะไร ถ่ายสักรอบโอ้ เรียบร้อยครับผมนะผ่านคืนที่2โอ้ แต่คืนมันนานจริงนะ
Wake up! Oi!
นานเกิน
Oi! Wake up! Yeah, you, I'm talking to you. That's right.
จ้า จ้า
Up and at 'em. Come on. Come on. Come on. Be
โอเคผมนั่นคือการลอง Five Nights at Hololive 2 คืนเดี๋ยวเราจะไปลองโดนหลอกสักตัวหนึ่ง ผมจะเข้าไปแล้วไม่กดอะไรแล้วจะลองโดนหลอกสักตัวหนึ่ง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รู้เลยว่าการหลอกเป็นยังไงนะ ใน3โบอิงโบอิง ใครมาโบอิงโบอิงแถวนี้โบอิงโบอิงของใคร โคโรเน่หรือโอคายุเหรอสองคนนี้เขาก็โบอิงอยู่แล้ว
ไงคุณยามกะดึกสวัสดีในคืนที่สาม
อือฮึ
ก่อนที่นายจะเริ่มงานฉันมีเทคนิคพิเศษจะมาบอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระบบช็อตไฟฟ้าน่ะ
จ้ะ
ถ้านายช็อตไฟฟ้าใส่หุ่นที่อยู่ห้องเริ่มต้นพวกเธอจะอยู่ที่ห้องเริ่มต้นนานขึ้น
อืม
ฉันหวังว่าเทคนิคที่ฉันพูดจะมีประโยชน์นะฉันติดธุระนิดหน่อยนะคืนนี้น่าจะคุยได้แค่นี้โชคดีนะ
อ้าวแล้วจะไล่ทำไมลืมโทษโทษโทษ เขาบอกว่าถ้าเกิดช็อตที่ห้องเริ่มต้นหุ่นจะอยู่ในห้องเริ่มต้นนานคือก็คือตอนที่มันอยู่3คนในห้องนี้เราช็อตไฟฟ้าก็ทำให้คุณเธอ3คนไม่สามารถออกมาได้นานขึ้นแหละ เป็นเทคนิคที่ดีใช้ได้แต่ว่าคืนที่3 2คนนี้ไม่มาแล้วผมนึกว่าจะมาสิ โอเค งั้นก็ ปล่อยเฟรนมาหลอกเราแล้วกันมา ผมจะได้ดูความนานด้วยว่าเฟรนต้องอยู่ เพื่อนเรานี่อยู่ตรงนี้นานแค่ไหนกว่าจะมาหลอกเรา ทดสอบความนานไปด้วย เบโกลักก็มาแล้ว ค่อนข้างนานนะ <laughs> คุณเธอจะมาหลอกเราตอนไหน จะไปหน้าจอผมบังหน้าเฟรนดีกว่าเพิ่งจะสังเกต <laughs> ทุกท่านแทบไม่ได้เห็นหน้าเฟรนในช่องแอร์เลยอะ มาดิเฟรน ผมจะดูว่าการหลอก jump เป็น jump scare ที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาผมเนี่ย <laughs> โอเคผมนั่นคือการลองเล่น Five Nights at Hololive part แรกครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวทิ้งดาวน์โหลดไว้ผมนะ ก็สนับสนุนผลงานของคนไทย thank you ท่านที่ทำมาให้ผมนะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye หน่อย good night.